ครับตัวนี้เป็นกีตาร์ยี่ห้อ Morris นะครับ รุ่น เอฟ สิบสอง นะครับ เอ็น เอ ที นะครับ นะครับเป็น เอ็น เอ ที นะครับ ก็ Natural นะครับ ย่อจาก เอ็น เอ ที นะครับ ก็ตัวนี้เป็นทรง โอ เอ็ม นะครับ top เป็น Solid Spruce นะครับ ไม้หน้าขาวสวยเลยนะครับ แลกเกอร์เงาฉ่ำนะครับ ไม้หน้าแท้นะครับ แล้วก็มี วิ่ง binding รอบเสาโคนะครับ back side ก็เป็นมอฮอกกานีครับ ลายสวยคอมอฮอกกานีนะครับ สวยงาม ลูกบิดเป็นแบบปิดนี้ครับ โลโก้เป็น abalone นะครับ เป็นกระบอก rosewood bridge rosewood นะครับ สายเปลี่ยนใหม่เบอร์ สิบเอ็ด นะครับ touching อยู่ประมาณ สองจุดเจ็ด ได้นะครับ fret ก็สึกน้อยมากครับ ตัวนี้ ตัวนี้สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ เสียงของ Morris เอฟ สิบสอง ก็ประมาณนี้นะครับ ทรง OM นะครับ top เป็น ไม้หน้า top solid spruce นะครับ ไม้หน้าแท้นะ back side เป็น mahogany ครับ เกรดสายใหม่นะพร้อมใช้งานนะ ครับ ขอบคุณครับ